สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ ด้วยริบบิ้นสามเส้นนะ นี่นะคะ เป็นริบบิ้นลายจุดสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นลายจุดนะคะ เบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เก้าสิบเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้นะคะ สวมด้วยเส้นที่สอง นี่นะ เส้นที่สามนะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้างค่ะ ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสามแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานหกนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แบบนี้นะคะ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือนี่นะ ให้สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับเลยนะคะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหกเส้นเลย นี่นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับออริบินเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง ทับด้วยเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็มีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบนสองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนนะคะ วางลงมานะ เส้นที่สองค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ เส้นที่สามสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ จะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ จับให้เข้าที่นะคะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้งหกเส้นเลย นี่นะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมานับข้ามสองเส้นนะคะ แล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะ ต่อเลยหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นแล้วนะ จะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ นี่นะ ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ เส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกัน ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะ ออกช่องถัดมาเลย แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งหกเส้นเลย แบบนี้นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าเร็วช่วงไหนก็กดหยุดสต็อปแล้วค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะ สอดทับตามแนว สองเส้นนะ หนึ่ง สอง นี่นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างจะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแบบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงหน้าเส้นนี้นะถัดจากเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ นี่นะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้น พับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้เลยนะคะถัดจากเส้นของเขานะ นี่นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นนี้เลยนะคะถัดจากเส้นของเขานะนี่นะ ได้แบบนี้นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งทั้งหกกลีบหกเส้นเลย นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้เลยนะคะ นี่นะ ถัดจากเส้นของเขานะคะ ใต้เส้นนี้เลย ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้เลยนะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไประหว่างกลางนะคะ ของกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ ออกมาตรงกลางเลย แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไประหว่างกลางเลยนะคะ ของกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ จะได้แบบนี้ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงระหว่างกลางเลยนะคะ ของกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหกกลีบหกเส้นเลย นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นนี้เลยนะคะ ใต้เส้นด้านหน้านี้นะ ถัดมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ในลักษณะนี้นะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้เลยนะคะ นี่นะ ด้านหน้าเส้นของเขานะคะ นี่นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพลับพลึง ดอกเล็กๆ สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ